อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
สเตฟาน ออร์เตก้า โมเรโน นายด่านของแมนซิตี้ประกาศท้ารบกับทุกค่ายยักษ์ใหญ่แห่งยุโรป ว่าต้นสังกัดของเขาอย่างจริงจังกับตำแหน่งแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกใครแน่ก็เข้ามาท้าชิง เรือใบสีฟ้าการันตีแชมป์กลุ่มเมื่อผ่านไป 5 แมตช์เมื่อเอาชนะแอร์เบซิก 3-2 รอเป็นทีมวางพบอันดับ 2 ของกลุ่มอื่นในรอบ 16 ทีม ฟอร์มสุดห้าวของแชมป์เก่าทำให้จอมหนึบวัย 30 ออกสารท้ารบพร้อมปะทะทุกทีมที่คิดจะลากพวกเขาลงจากบัลลังก์ จิตวิทยานักสู้ยังคงเหมือนเดิมและเราก็เปี่ยมไปด้วยความกระหาย ถึงจุดหนึ่งเราไม่ทราบว่าอะไรก็เป็นไปได้สำหรับทีมนี้สโมสรนี้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมทุกคนจึงต้องเปี่ยมไปด้วยความกระหาย เมื่อใดก็ตามที่คุณเพิ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลสักรายการนัดหนึ่งมา ฤดูกาลถัดไปทุกคนล้วนพยายามลงทัณฑ์คุณหาทางโค่นคุณ เรายังคงอยู่ในฐานะแชมป์เก่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก็จะสู้เพื่อล่ามันมาได้อีกสมัย ยูเวนตุสเจอผลกระทบกับอาการบาดเจ็บหนักของโรดิโก เบนทานคูซึ่งนั่นหมายความว่าสเปอร์มีโอกาสน้อยที่จะยอมปล่อยเปียเอมิล ฮอยเบิร์กให้กับม้าลายในเดือนมกรา ยูเว่กำลังมองหาการเสริมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราเพื่อผลักดันทีมไปสู่การลุ้นแชมป์เซเรียอาอย่างแท้จริง มิดฟิลด์คือตำแหน่งที่ต้องการเติมเต็มเนื่องจากนิโคโล ฟาโจลี่ถูกแบน 7 เดือนจากการเล่นพนันผิดกฎหมายและพอปกบายังต้องรอชะตากรรมในการสอบสวนทางการใช้สารกระตุ้น ฮอยเบิร์กได้รับการพิจารณาว่าเป็นตัวเลือกอันดับแรกในเดือนมกราแต่ล่าสุดผู้เล่นเก่าของยูเว่ดูเหมือนจะทำลายแผนนั้น เบนทันกูที่เพิ่งหายจากการบาดเจ็บหนักกลับมาลงสนาม และมีอาการเอ็นข้อเท้าฉีกขาดจนต้องพักยาว 2 เดือน นั่นทำให้มีโอกาสน้อยมากที่สเปอร์จะยอมปล่อยฮอยเบิร์กในเดือนมกรา ยูเว่ขายเบนทันกูให้กับสเปอร์ในเดือนมกราปี 2022 ด้วยค่าตัว 19 ล้านยูโรบวกโบนัสอีก 6 ล้านยูโร เอซีมิลานตกเป็นข่าวให้ความสนใจยาคูบ คิวิเออร์กองหลังอาร์เซนอลเพื่อมาเพิ่มทางเลือกในแนวรับให้กับสเตฟานโน ปิโอลี่ ฟิคโย โทโมรีเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟคนเดียวที่ฟิตสมบูรณ์ในทีมปัจจุบันหลังอาการบาดเจ็บของมาลิกเทียวในเกมกับดอร์ทมุนด์ ตามรายงานระบุว่ามิลานจะไม่เซ็นผู้เล่นฟรีเอเย่นก่อนเดือนมกราแต่จะพยายามดึงกองหลังคนใหม่ในตลาดหน้าหนาวแทน นักข่าวอย่างดานิเอเล่ ลองโก้บอกว่าคิวิเออร์เป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาโดยปีศาจแดงดำยินดีที่จะหารือเกี่ยวกับการยืมตัวเข้ามาจากอาร์เซนอล รายงานยังเพิ่มเติมอีกว่าการบรรลุข้อตกลงกับอาร์เซนอลได้นั้นเป็นเรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ คิวิเออร์ย้ายจากสเปเซียมายังอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 25 ล้านยูโรแต่ได้ลงเล่นเพียง 8 เกมเท่านั้นและเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแค่ 2 นัด เอซีมิลานติดต่อหาเชลซีเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงเบนัว บาเนชิลไปใช้งานช่วงเดือนมกรา ปีศาจแดงดำเจอปัญหานักเตะประกันหลังตัวกลางบาดเจ็บมากมาย โดยบรรดาขาประจำอย่างเปียร์กาลูลู ซิมอนกายาและมาลิกเจาต่างต้องพักรักษาตัวทั้งหมด ทำให้ที่ผ่านมาสื่ออิตาลีเผยว่ามิลานพยายามหาทางออก และเล็งไปที่นักเตะหลายคนให้เข้ามาทำหน้าที่ขัดทัพแนวรับช่วงเดือนมกรา ล่าสุดตุโต้เมกาโต้เปิดเผยว่ามิลานได้ติดต่อไปหาเชลซีเพื่อสอบความเป็นไปได้ ในการดึงบาเดชิลมาช่วยงานในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล แนวรับฝรั่งเศสย้ายจากโมนาโกไปเล่นให้กับเชลซีเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมา แต่ซีซั่นนี้ลงเล่นไปแค่ 2 เกมจากทุกรายการ ปัญหาสำคัญคือมีอาการบาดเจ็บ แม้ตอนนี้นักเตะจะพร้อมช่วยงานแต่การแข่งขันในทีมเชลซีมีสูงทำให้สื่ออิตาลีมองว่ามิลานพร้อมใช้จุดนี้โน้มน้าวใจบาเดชิล ยังไม่มีความชัดเจนจากทางเชลซีในเรื่องดังกล่าวแต่หลายปีมานี้ทั้งมิลานกับเชลซีต่างมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เพราะฝ่ายแรกติดต่อดึงนักเตะจากเชลซีไปใช้งานหลายคนแล้วในช่วงที่ผ่านมา โจวานนี่ ซิเมโอเน่ กองหน้าของนาโปลีพอใจที่ตัวเองสามารถทำประตูได้แต่เสียดายที่ลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริดในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ศึกซานติอาโกเบอร์นาบิว ผู้มาเยือนออกนำไปก่อนจากซิเมโอเน่แต่เจ้าถิ่นมาทำ2ประตูรวดจากโรดิโกโกเอสและจูดเบลลิงแฮม แม้ว่าอองเดซัมโบอองกิซ่าจะมาตีเสมอทีมดังจากอิตาลีแต่สุดท้ายก็เสีย2ลูกให้กับนิโก้ปาปาส และโคเซลูทำให้มาดริดเอาชนะไปได้ 4-2 ซิเมโอเน่พูดถึงเกมนี้ว่า เรามีผลงานที่โดดเด่นในหลายช่วงเวลาเราเล่นเกมรับได้ดีในครึ่งแรก เรามีช่วงเวลาที่เราเจอปัญหาในจังหวะสวนกลับ ช่วง10 นาทีสุดท้ายเราต้องดิ้นรนอย่างหนักทั้งกายและใจ เมื่อพวกเขาทำประตูที่3ได้มันก็ยิ่งเป็นงานหนักและพวกเขาก็คุมเกมได้ พวกเราซ้อมอย่างหนักเสมอและพยายามแสดงให้โค้ชเห็นว่าผมคู่ควรกับการเป็นตัวจริง ผมดีใจที่เขาเลือกผมและบอกว่า ผมจะทุ่มเทเต็มร้อยต่อไปและนั่นคือสิ่งที่เขามอบให้ผม เราทุกคนมีความสำคัญและสามารถมีส่วนร่วมได้สตาร์นาโปลีถูกถามถึงคุณพ่ออย่างเดโก้ ซิเมโอเน่ที่มาเยี่ยมที่โรงแรมของนาโปลีในเช้าวันแข่งแต่ด้วยเหตุผลความปลอดภัยและเนื่องจากเป็นผู้จัดการทีมคู่ปรับของเรอัลมาดริดอย่างแอตเลติโกมาดริดจึงไม่ได้อยู่ในสนาม พ่อแค่มาทักทายคำแนะนำของเขาคือทำประตูจะพูดอะไรได้อีกล่ะ เขาแค่บอกผมว่าจะทำบาร์บีคิวอยู่ที่บ้าน และจะดูเกมพร้อมกับเบียร์เย็นๆสักแก้ว โทนี่ อดัมตำนานอาร์เซนอลเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อนไปแล้วหากมีอยู่ในเอเมรี่คุมทีม เดอะกันเนอร์มีผลการแข่งขันที่ดุเดือดในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกตั้งแต่ปี 2004 เมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ความพ่ายแพ้ในช่วงปลายซีซั่นทำให้พวกเขาจบลงด้วยการตามหลังแมนซิตี้ 5 แต้มในท้ายที่สุด อาร์เตต้าเข้ารับงานตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2019 โดยเข้ามาแทนที่เอเมรี่ซึ่งอยู่ได้เพียง 18 เดือนก่อนจะโดนไล่ออก อดัมบอกกับทอล์กสปอร์ตว่าผมรักเขาผมรัก passion และความกระตือรือร้นของเขาผมพูดเสมอว่าเขาเพียงขาดประสบการณ์นิดหน่อยและจำเป็นต้องดึงใครสักคนที่มีประสบการณ์มากกว่านี้เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงาน ผมกำลังพูดถึงการก้าวข้ามเส้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วเราทุกคนทำผิดพลาดและไม่ได้สมบูรณ์แบบ บางทีเขาอาจไม่ได้ rotation มากพอในช่วงต้นฤดูกาล บางคนเริ่มหมดแรงอย่างบุกโยซาก้าผมคิดว่าเขาทำได้ดีมาก ปีที่แล้วถ้าเอเมรี่เป็นผู้จัดการทีมของเราเราก็อาจจะคว้าแชมป์ลีกได้ไปแล้ว มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลพอใจที่ทีมเข้ารอบในฐานะทีมอันดับหนึ่งของกลุ่มทำให้สามารถพักตัวหลักได้ในนัดสุดท้าย อาร์เซนอลสร้างผลงานอันน่าจดจำเปิดบ้านถล่มลอง 6-0 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ทำให้เข้ารอบ 16 ทีมในฐานะทีมอันดับหนึ่งของกลุ่ม วันนี้มันเป็นวันที่งานสำเร็จลุล่วงพวกเราทำได้ในทิศทางที่สวยงาม พวกเราทำได้ 5 ประตูในครึ่งแรกกับการเจอกับทีมที่ดีมากๆสิ่งนี้ทำให้คุณไร้ระเบียบและมีช่วงเวลาในครึ่งหลังที่พฤติกรรมนักเตะแตกต่างออกไปแต่พวกเรายังคงมีสมาธิอย่างมาก พวกเราต้องแสดงผลงานซึ่งใช้พื้นที่ว่างได้ดีมากๆมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมกับการเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่ง เพราะโปรแกรมที่เรามีตอนนี้มันบ้ามากๆพวกเรากำลังคิดถึงเกมต่อไปกับวูฟพวกเราต้องการผลงานที่มากขึ้นจากทุกคนพวกเราจะเตรียมตัวให้ดีสำหรับเกมปะทะวูฟ พอเมอร์สันอดีตกองกลางอาร์เซนอลออกโรงเตือนสเปอร์ว่าอย่าห้าวไปเปิดเกมบุกใส่แมนซิตี้ในเกมที่จะพบกันในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้สเปอร์กำลังเผชิญหน้าผู้เล่นบาดเจ็บหนักจนผลงานตกต่ำแพ้ 3 เกมติดต่อกันในลีกและวันอาทิตย์นี้ต้องออกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียม โดยเมอร์สันแนะนำอังเก้ปอสโกกูให้เล่นแบบเจียมตัวไม่อย่างนั้นเละกลับบ้านแน่นอน มันไม่มีทางเลยที่สเปอร์จะบุกไปเล่นในแนวทางของพวกเขาในเกมเจอกับแมนซิตี้ ผู้จัดการทีมชั้นเยี่ยมจะเปลี่ยนแปลงแนวทาง ผมชอบเขานะเขาเป็นผู้จัดการทีมระดับท็อปเขามาสู่พรีเมียร์ลีกกับสโมสรใหญ่และบอกว่าจะเล่นในแนวทางของตัวเองเล่นฟุตบอลเกมรุกผมให้ความเคารพเขาอย่างเต็มเปี่ยมที่จะทำแบบนั้นแต่เมื่อคุณไม่มีนักเตะที่พร้อมจะเต็มที่คุณต้องถอยกลับมาถ้าคุณมีทีมที่พร้อมคุณสามารถเล่นได้ด้วยแนวทางตัวเองเต็มที่ ผมจำได้ว่าหลายปีก่อนผมอยู่ในสตูดิโอตอนที่อาร์เซนอลไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดอาร์เซน เวนเกอร์ไม่มองความเป็นไปเล่นแบบเปิดเกมทั้งที่มีผู้เล่นบาดเจ็บ7คน ลงสนามในแนวทางการเล่นเดิมสุดท้ายพวกเขาโดนถล่มไป 8-2 นั่นไม่ฉลาดเลย คุณต้องเล่นด้วยจุดแข็งของคุณบางครั้งคุณต้องพูดว่าคุณรู้ดีมันไม่ถูกที่จะทำแบบนั้นในสุดสัปดาห์นี้และพวกเขาต้องทำแบบนั้น